แฮ่สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเยอรมนีเนี่ยมีแต่เทคโนโลยีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่นั่นก็มีวัดไทย พระสงฆ์และชาวเยอรมันที่สนใจพระพุทธศาสนาไม่น้อยเลยนะ แล้วพุทธศาสนาเนี่ยไปถึงเยอรมันได้ยังไง ใครเป็นคนเริ่ม มีวัดอะไรสำคัญบ้าง เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 100 ปีก่อนนะคะ มีชาวเยอรมันชื่อว่าดรพอล ดาเกอร์ เขาเป็นหมอ แต่สนใจพระพุทธศาสนาอย่างมาก เขาเดินทางไปเรียนธรรมะที่ศรีลังกา แล้วกลับมาสร้างวัดขึ้นในบ้านของตัวเอง ที่กรุงเบอร์ลิน เรียกว่า
Buddhistisches Haus.
ซึ่งถือเป็นวัดพุทธแห่งแรกในยุโรปเลยค่ะ พระพุทธศาสนาเริ่มเป็นที่รู้จักในเยอรมนีช่วงศตวรรษที่ 19 โดยผ่านงานแปลคัมภีร์ของไอแซค จาคอบสมิธผู้แปลพุทธวรรณกรรมเป็นภาษายุโรป นิกายของพระพุทธศาสนาในเยอรมนีที่ได้รับการเผยแผ่อย่างแพร่หลายคือ นิกายเถรวาท โดยเฉพาะจากประเทศศรีลังกา นอกจากนี้ยังมีการเผยแผ่นิกายมหายานและวัชรยานจากประเทศจีน ทิเบต และเวียดนามอีกด้วย วัดที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเยอรมนี เช่น วัดพุทธนันทาราม วัดพระธรรมกายสวาร์ทวัลด์ วัดไทยสามัคคี วัดป่าอนาลโย
Buddhistisches Haus.
และวัดอื่น ๆ วัดเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางทางศาสนา แต่ยังเป็นสถานที่รวมใจของชาวไทย ชาวลังกา และชาวเยอรมันที่สนใจธรรมะ ผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเยอรมนีได้แก่ ดรพอล ดาเกอร์ พระครูวิเทศธรรมวิธาน เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารเบอร์ลิน พระอนาคาริกาโควินดา ผู้เผยแผ่แนววัชรยานจากทิเบต พระสงฆ์ไทยที่ประจำวัดต่างๆ ทั่วประเทศ บุคคลเหล่านี้ล้วนมีบทบาทในการถ่ายทอดธรรมะอย่างเข้าใจง่าย และเหมาะสมกับบริบทของชาวยุโรป การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเยอรมนีส่วนใหญ่ใช้วิธีดังนี้ 1. การสอนสมาธิ คนเยอรมันให้ความสนใจด้านความสงบและสติ 2. การแปลหนังสือธรรมะเป็นภาษาเยอรมัน 3. การจัดปฏิบัติธรรมออนไลน์ 4. วัดไทยเปิดให้คนเยอรมันมาร่วมกิจกรรม เหตุผลที่ศาสนาพุทธได้รับความนิยมคือ เพราะเป็นศาสนาที่เน้นการปฏิบัติ เน้นความเข้าใจ ไม่บังคับให้เชื่อ และมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคใหม่ เช่น ความสงบ ความรู้สึกตัว และการปล่อยวางค่ะ พระพุทธศาสนาในเยอรมนีเริ่มจากชายคนหนึ่งที่สนใจธรรมะ สู่การตั้งวัด สร้างชุมชน และเผยแผ่ธรรมะด้วยหัวใจ ทุกวันนี้นะคะ ศาสนาพุทธยังคงเติบโตในประเทศนี้ โดยมีทั้งคนไทยและชาวเยอรมัน ร่วมรักษาแสงแห่งธรรมไว้ และท้ายคลิปนี้นะคะ เราได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆบางส่วนเกี่ยวกับความรู้เรื่องพุทธศาสนาในเยอรมนี ไปดูกันค่ะว่าพวกเขาจะรู้เรื่องนี้มากแค่ไหนกัน
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในรายการธรรมะกระตุกจิตกระชากใจนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าเขาจะมีคนรู้เกี่ยวกับธรรมะกี่คนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนแรกกันเลยค่ะคนที่เราจะสัมภาษณ์คนแรกแล้วนะคะ นะคะ เราจะถามกันนะคะพี่ชื่ออะไรคะไปคนที่จะสัมภาษณ์คนที่สองแล้วนะคะ นี่นะคุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อกันตนพลสภาวะโลกไฟครับ
คุณคิดว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยเขามีศาสนาพุทธไหมคะ
ถ้าตามหลักความเป็นจริงมีครับ
คุณคิดว่าเขานับถือนิกายอะไรคะ
นิกายถ้าผมคิดก็เถรวาทครับ
ถูกนะคะ คือของขวัญที่จะให้นะคะ นี่ค่ะ
เอ้ขอบคุณครับผมได้ Care Bear แล้วไปแล้ว
ไปเราจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันนะคะ นี่เราเจอคนที่เราจะสัมภาษณ์แล้วนะคะ นั่นก็มาแล้วนะคะ ก็คือคุณชื่ออะไรคะ
ค่ะ
เรามีคำถามว่าศาสนาพุทธเข้าไปในประเทศเยอรมนีได้ยังไงคะ
พุทธนะคะ เข้ามาในประเทศเยอรมนีนะคะ ในศตวรรษที่ 19 ค่ะ แล้วก็ เราหาคนสัมภาษณ์ไม่ได้เอาใหม่นะคะ คุณคิดว่าใครเป็นคนนำเข้ามาคะ
น่าจะคนที่ชื่อว่าไอแซคนิวเตอร์ค่ะ
และที่ถูกต้องนะคะก็คือไอแซคจาคอบสมิธค่ะ คือข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
วันนี้เราก็จะมาที่คำถามต่อไปกันนะคะ คุณมีชื่อว่าอะไร
ชื่อต้นกล้าอบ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 
เรามีคำถามว่าวัดที่สำคัญในประเทศเยอรมนีคือวัดอะไร ระหว่างวัดนันทารามกับวัดนันทารมค่ะ
วัดนันทารม
ผิดค่ะ วัดนันทารามคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะปิงปอง นอกจากนี้นะคะ ในประเทศเยอรมนียังมีวัดที่สำคัญอื่น ๆ อีก เช่น วัดป่านานโย และวัดไทยสามัคคีค่ะ รวมถึงมีวัดที่หลากหลายและมากมายอื่น ๆ หลายอย่างเลยค่ะ ได้ไหม แล้วมาต่อที่คำถามต่อไปกันนะคะ คุณชื่อว่าอะไรคะ
ปิ่น
คุณคิดว่าบุคคลสำคัญในศาสนาพุทธในประเทศเยอรมนีคือใครคะ
ดรฟอนดาว
ถูกต้องนะคะวันนี้คุณก็จะได้ Care Bear ไปครอบครอง
เย้ ขอบคุณค่ะ
ใช่
ปิงปอง โอเค เอ้ยดาวเคอร์ ถูกต้องนะคะ ได้แคร์แบร์ไปครอบครอง
เย้
และนอกจากนี้นะคะวัดที่สำคัญในประเทศเยอรมนีก็ยังมี